สวัสดีครับพี่น้องจูน
มันตื่นหัวตรง
ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิงง้องามทางบันค่ำสังบอตำบลนำปีกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับมื้อนี้บ่าวจูนอยู่กับคุณแม่หยังลืมถามชื่อบางหัน
คุณแม่ประเสริญ
คุณแม่ประเชิญ
ค่ะ
อ๋อคุณแม่ประเชิญนะครับอ้าว <laughs> อยากเข้าคอกมื้อนี้คุณแม่สิเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งทั้งหมดสี่แม่เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
สี่แม่สาวนะครับอ่ะมาดูแม่แรกอ่ะบ่เป็นหยังครับปล่อยเพิ่นโลดแม่อ่าแม่แรกนะครับท้ายสูงประมาณร้อย ร้อยสี่สิบบวกลบนะครับลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยครับพี่น้องแข้งขาสมส่วนสมุดนะครับ อ่าเครื่องดำนะแม่เนาะเครื่องดำ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับ ขี่เต็มโตเลยพี่น้อง <laughs> เป็นงวดไทยกลางเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เป็นงวดไทยกลางนะครับเพิ่นผสมแล้ว
สมแล้วค่ะ
ผสมพอ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับมีใบมีหลอดครับพี่น้องผสมไว้เมื่อวันที่ อ่าสิบสามกันยาแมนบอ
ค่ะ
สิบสามกันยารอบสองแมนบอครับนี่
รอบสองค่ะ
รอบที่สองนะครับสิบสามกันยากำหนดข้อก็คือยี่สิบแปด พฤษภาปีหน้า เพิ่งผสมท่านนี่ผ่านรอบ
ค่ะพันพัน
ท่านนี่ผ่าน
สิ้นเดือนก็ผ่านรอบ
สิ้นเดือนนี้สิผ่านรอบนะครับแม่นี่อ่าคลิปหูดำนะครับแข้งขาอ่าออกดำนิดนึงนะครับโบดนิดนึงนะแม่เนาะ
ค่ะ
อ่าลำโตยาวเนาะ เอกลักษณ์เพิ่นคือลำโตยาวพี่น้องแม่นี่เปิดไว้เท่าไดครับแม่
หกสิบค่ะ
หกหมื่นบาท
ค่ะ
ราคาห้องนะครับเนาะ
ค่ะราคาห้องต่อรองกันได้ค่ะ
อ่าราคา ต่อรองกันได้เรียบงามพี่น้องขาบ่ทกบ่ถอนนะแม่เนาะ
นิดนึง บ่ค่ะ
อ่างัวเพิ่นท่านนี่เต็มปานใดพี่น้องอ่าเพิ่นบ่เต็มปานใดนะครับแต่ว่าโตยาวหายห่วง เราแว่งหยังกับบ่าวจูนอยู่บ่งัวนี่ <laughs> ยึกยักยึกยักยึกยักอยู่นะครับ ถ้าเต็มเต็มนี่บ่าวจูนว่าแม่นี่นี่ถือว่าใส่ได้เลยนะครับเนาะแข้งขาเพิ่นก็ถือว่าใส่ได้นะครับอ่ะโอ้เดี๋ยวกำลังมาเดี๋ยวไปเบิ่งอีกสามแม่นะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
อ่ะแม่นี่นะครับบานนี่ แม่สาวน้อย
สาวหน่อยค่ะมันก็ได้สิบเจ็ดสิบแปดเดือน
สาวน้อย สิบเจ็ด สิบแปดเดือนท้ายสูงประมาณร้อยสี่สิบซ้ำกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ลำโตยาวคือกันครับพี่น้องโอ้แดดเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายแดดก็ได้แม่นี่นะครับแข้งขาถือว่าสมส่วนคลิปหูดำ หุ่นอย่าเข้าคอกได้เดี๋ยวนี้ <laughs> แม่นี่บอกวังหันที่อ้นอัวก็มู <laughs>
พ่อใหญ่เอาตัวนี้เข้าไปในห้อง
อ่า เปิดไปเท่าไหร่ครับแม่แม่สาวหน่อยนี่
ห้าสิบห้าค่ะ
ห้าหมื่นห้าพันบาทราคาห้องเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ราคาห้อง
ต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้นะครับ อ่าพี่น้องท่านใดหางัวแม่สาวน้อยๆไป เลี้ยงนะครับถือว่าใส่ได้เรื่องกระชับครับเครื่องดำ อ่าพ่วงหางถือว่างามนะครับถ่ายใหญ่ แดงองค์ตรงเลยนะแม่เนาะ
ค่ะ
อ่างัวจึงเป็นสาวอยู่พี่น้อง ห้าหมื่นห้าพันบาทราคาห้อง
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
นะครับ ต่อรองได้อ่ะมาเบิ่งอีกแม่หนึงครับบานพี่น้องนี่อีกสองแม่ใหญ่ๆครับบานนี่ โอ้ยหายห่วงเลย แม่ใหญ่ๆนี่เพิ่นเป็นลูกกระทบแม่นบ่แม่
ค่ะ
เป็นลูกกระทบครับพี่น้อง ถือว่าเทิงใหญ่เทิงงามเลยนะครับ เพิ่นได้จักเดือนจักปีเลยแม่อายุเพิ่น
สอง
สองปีกว่า
สองปีกว่านี่แหละค่ะ
ผสมแล้วแววแม่นบ่
ค่ะสมแล้วค่ะ
ผสมยังไว้เนาะ
สมเคเอฟสามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่ง มีใบบ่ครับอ๋อมีใบอยู่เนาะ ผสมเมื่อวันที่สิบสองกันยา เกือบผ่านรอบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เกือบเกือบผ่านรอบแล้วนะครับเนาะ อ่า ท้ายเพิ่นสูงประมาณ <clears throat> เดี๋ยวเด้อ บ่าวจูนเบิ่งดีๆก่อน งัวเพิ่นอยู่เนิ่นๆ ร้อยห้าสิบห้าบวกเนาะครับ
ค่ะร้อยห้าสิบห้าแม่วัดเบิ่งเลยแล้ว
ร้อยห้าสิบห้า
วัดค่ะแม่นี่ร้อยร้อยห้าสิบสามมาแต่มันสูงกว่าแม่จักหน่อย
ครับ สูงกว่าแม่จักหน่อยนะครับเนาะโอ้ยเพิ่นสีออกแดงจึงครึ่งเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่าวจูนต้องซอยปรับสี
ค่ะ
ให้พี่ให้น้องได้เห็นตัวงัวนะครับเพราะว่าตอนนี้เทิง แดดบ่มีเทิงอยู่ในห่ม <laughs> แข้งขาใหญ่ตามสไตล์ลูกกระทบ อ่านุ่มซีหัวมีติงบ่ครับนี่
บ่มีค่ะ
บ่มีนะครับเนาะ
ค่ะ
เรื่องกระชับครับพี่น้องแข้งขาหน้าขาดำเล็บงามนะครับแม่นี่ โอ้เป็นเต้าหู้แห้งนะครับคลิปหูดำ กลางหลังอู้หลังใหญ่พี่น้องเป็นสองผู้เลยครับขวัญอยู่หม่องนางทับแน่แม่เนาะ
ค่ะ
ขวัญอยู่หม่องนางทับแม่นี่เปิดไว้จักบาทครับนี่
แปดสิบเก้าค่ะ
แปดหมื่นเก้าพัน บาทเพิ่งผสม เค เอฟ สามหนึ่ง ไปเนาะครับเนาะ
ค่ะ
มีใบมีหลอด แปดหมื่น เท่าไหร่กันฮะ
แปดหมื่นเก้าพัน
แปดหมื่นเก้าพัน บาทนี่คือแม่นี่นะครับอ่ะมาเบิ่งข้างกลางข้างๆกันครับพี่น้องบ้านนี่ เป็นลูกกระทบขึ้นกันเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
สีคล้ายๆกันเลยแต่ว่าสีน้อยกว่าแม่บางหันนิดนึงนะครับ
ค่ะ
แม่นบ่แม่ลองไปยืนเทียบอยู่ข้างหน้านิดนึงกันนะครับอ่าตรงนั้นแหละครับแม่
ค่ะ
โอ้ แสดงว่าสูงเติบอยู่ ร้อยห้าสิบบวกเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เกือบซ้ำๆกันเลย เป็นง่วงง่ามคูได้ครับสำหรับง่วงสองตัวนี้นะครับแข้งขาถือว่าไงครับท่ายืนงามเลยพี่น้องเรื่องกระชับนะครับ อ่านมซีหัวมี
นมสีมีติงนิดนึง
มีติงนิดนึง
ติงน้อยๆ
ติงน้อยๆนะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าพี่น้องบางท่านถามว่ามีติงมันเป็นหยังครับว่าซั่น <laughs> กันกับบ่เป็นหยังดอกครับบางคนเพิ่นก็ถือ เนาะครับเนาะเป็นตำหนิบางคนก็มักบางคนก็ว่ามันหมานนะครับก็ถือว่าบ่เป็นหยังเนาะแม่เนาะให้นมได้คือเก่านะครับโค่นหางใหญ่พี่น้องแต่ว่าบ่เต็มปานใดครับถ้าเพิ่นเต็มก็นี่นี่จึงพึ่งเลยครับแม่นี่โอ้ยเก่าแล้วเพิ่นมักนะครับ
ค่ะ ว่าแม่นี่แห้งหู
ฮู้
ค่ะ
ครับขวัญอยู่หม่องนั่งทับนะครับตามสไตล์ลูกกระทบใหญ่แข้งขาใหญ่พี่น้องเปิดราคาไว้ส่ำใดครับเนี่ย
ตัวนี้แปดสิบสองค่ะ
แปดหมื่นสองพัน บาท
ค่ะท้องว่าง
ท้องว่าง
ค่ะ
อ๋องัวแม่สาวเนาะครับเนาะ
ค่ะแม่สาว
งัวแม่สาว แปดหมื่นสองพัน บาท
ล้อผสม
ล่อผสมอ่าเล็บเพิ่นงามพี่น้องแม่นี่ถือว่าเล็บงามครับ เพราะว่าอ่าเพิ่น คือจังเฮ็ดเล็บมานี่แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเนาะแม่เนาะ
<laughs> บ่ได้เฮ็ดค่ะ
บ่ได้เฮ็ดแล้วเล็บงามพี่น้องแม่นี่ จับหัวเพิ่นยกขึ้นให้พี่น้องเบิ่งกันนะแม่มันเป็นจังได <laughs> เป็นตามีแห้งคัก
มาพี่ลามาพี่มาพี่
<laughs> บ่ต้องเขินลูกหันหน้ามาหันหน้ามาเนี่ย
มาพี่มาพี่
ให้บ่าวจูนเห็นเนี่ยโอ้ยกำลังงามกำลังงามอ้าวโอเคท่านั่นละแม่ อ้าวผัดยืนผัดยืนขา <laughs> แข้งขาไงครับพี่น้องแม่นี่ แปดหมื่นสองพัน บาทราคาห้อง
ค่ะ
นะครับบ้านที่นี่ถ้าพี่น้องสนใจงัวของคุณแม่นี่โทรมาหาแม่เบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สองสี่สี่
ครับ
สองแปดสองสี่
ครับขอสายแม่
แม่ประเสริญค่ะ
แม่ประเสริฐนะครับ
ค่ะ
พิกัดบ้านคำสังบอ
ค่ะ
ตำบลน้ำปีกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องมื้อนี้คุณแม่เพิ่นเปิดทั้งหมดสี่สาวนะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวทวนราคาอีกนิดนึงนะครับพี่น้องแม่นี่ลูกกระทบท้ายสูงประมาณร้อยห้าอีแม่สูงร้อยห้าสิบสามตี
ค่ะ
สูงซ้ำๆกับแม่เลย ประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกลบพี่น้องงัวตัวนี้นะครับ แปดหมื่น
สองพันบาท
สอง พัน บาทนะครับข้างๆกันพี่น้องอู้แดงจึงครึ่งได้บานนี่เดี๋ยวบ่าวจูนปรับสีใหม่กันเลยครับแดดมาแล้วพี่น้อง
ค่ะ
อืม <laughs> นี่คืออุปสรรคในการถ่ายคลิปนะครับแดดมาแล้ว แม่นี่ท้ายสูงร้อยห้าสิบห้าบวกลบแน่แม่เนาะ
ค่ะ
ผสม เค เอฟ สามหนึ่งไว้ให้นี่ผ่านรอบ แปดหมื่น เท่าไหร่ฮะ
แปดหมื่นเก้า
แปดหมื่นเก้าพัน บาทราคาห้องอู้แดงงามครับบานแม่นี่แม่สาวน้อยนะครับ ห้าหมื่น
ห้าหมื่นห้าพันบาท
ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับท้ายสูงมาร้อยสี่สิบแล้วก็กำลังยืนกินหญ้าด้วยความสบายใจอยู่ในคอกอีกตัวนี้เท่าไหร่ให้แม่
หกหมื่น
หกหมื่น
ค่ะ
หกหมื่นถ้วนนะครับเนาะ
ค่ะ
สุดยอดเลยครับสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนก็ต้องขอบคุณ คุณแม่ประเชิญเป็นอย่างสูงนะครับ
ค่ะ
ที่ให้บ่าวจูนมาเบิ่งง่วงงามๆในมื้อนี้ครับและก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิ่งง่วงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ